สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่า
วันนี้กำลังเตรียมอะไรคะ
อ๋อพี่กบเอ่อเตรียมที่จะ เอ่อเรียกว่า ไป พ่นอาหารพืชกับจุลธาตุนะพ่นอาหารพืชเนี่ยอันนี้คืออาหารพืชนะครับ จุลธาตุเนี่ย เอ่อพ่น พืชต่างๆที่อยู่ในไร่นะครับ แล้วก็มีทุเรียนกบชายน้ำด้วย แล้วก็มีพวกเอ่อไม้ประดับที่พี่กบอยู่หน้าบ้านด้วย ก็วันนี้ใช้น้ำอยู่ ยี่สิบ ลิตรนะครับ น้ำนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะ แล้วก็นี่นะครับ อาหารพืชที่เพื่อนๆที่สั่งซื้อนะครับ ก็จะได้ตัวอาหารพืช ห้า ขวดนะครับ และจุลธาตุ ห้า ขวด ในส่วนมันเอ่อแพ็คกิ้งที่บรรจุในเรื่องอาหารพืชก็จะมีมีแบบนี้นะก็เรียกแบบผงนะครับ มีอยู่สามแบบครับเพื่อนๆครับ มีสามแบบนะแบบนี้หนึ่ง สอง สามนะฮะอย่างละห้าซองนะครับ อย่างละห้าซอง อย่างละห้าซองแพ็คไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อใช้ประกอบในการใช้นะครับ อันนี้ห้าขวดห้าขวดนะฮะทั้งหมดเนี่ยได้ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ แต่วันนี้จะใช้แค่ยี่สิบ ยี่สิบ ลิตรเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาลองนะผสมให้ท่านดูว่าเราจะใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็คือเราดึงมาก่อนเลยนะครับ อย่างละขวดเนี่ยนะครับ แล้วก็แบบซองนะ อย่างละซองนะเพื่อนๆครับ อย่างละซองเนี่ยตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้อ่าพี่กบเองก็ใช้ใช้ถัง ยี่สิบ ลิตร เพราะนั้นอาหารพืชเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่อ่าสองร้อยซีซีนะฮะสองร้อยซีซีเพราะนั้นนะครับเราก็เปิดเลยนะครับนะนะครับ นี่ฮะเราเปิดเลยนะครับอ่าพี่กบก็จะเทเทเข้าไปนะครับ คือสองร้อยซีซีถ้าเรากับน้ำยี่สิบซีซีก็คือประมาณประมาณ ยี่สิบซีซีกับน้ำ ยี่สิบลิตรนะครับยี่สิบซีซีก็ กะเอาครับ ถ้าครึ่งหนึ่งของขวดนี้ก็คือเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยซีซี ถ้ายี่สิบซีซีก็นิดเดียวเองนะครับอ่าก็ไปกบเท นะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับยี่สิบซีซีก็ใช้ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็จุลธาตุเหมือนกันนะครับ ก็เท่ากันนะฮะประมาณยี่สิบซีซีนะครับ ก็เทไปนะ นิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะอ่าก็ใช้ไปประมาณยี่สิบซีซีส่วนแบบผงนะฮะแล้วเพื่อนๆครับแบบผงก็เหมือนกันเพื่อนๆนะครับ แบบผงก็พี่กบก็กะเอาเนาะวันนี้เดี๋ยวขอขอเอตักนิดนึง อ่าพี่กบใช้ช้อนนี้เลยนะครับ อืม แบบผงผงที่หนึ่งนะฮะผงสีดำๆเนี่ยนะครับ ก็ใช้สักเอ่อประมาณหนึ่งในสิบนะฮะของ ตรงนี้ครับ อ่าเนี่ยผงซองที่หนึ่งนะครับ ผงที่สอง เหมือนกันครับ อืมประมาณนี้ครับอืม ก็กะเอาได้ครับไม่เป็น อันตรายอะไรนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือตัว อันนี้เพื่อนๆบางท่านอาจจะเจอนะครับอาจจะเจอว่ามันแข็งแข็งตัวนะครับเพราะนั้นใส่น้ำได้เพื่อนๆครับ อ่ากบก็ใส่น้ำแบบนี้เลยครับเพื่อนๆครับ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ อ่าให้มันละลายนิดหนึ่งเราใช้แค่ยี่สิบซีซีนะฮะ อ่าตัวนี้ช่วยนำพาเนาะ อืมนะครับเราก็ ใส่น้ำประมาณนี้ให้มันละลายนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ย แล้วก็เทนะครับเทลงไปเลยนะครับอัตราส่วนก็เพราะนั้นไม่เยอะนะครับอ่าตรงนี้พอ อ่าเรามาตรงนี้แล้วนะครับพี่กบจะใส่เทน้ำอีก อ่าเทน้ำเพิ่มเติมลงนี้นะฮะ อ่า อ่าแล้วก็เป็นไงครับ ก็คนได้นะให้ละลายนิดนึงนะครับ โอ้โหเพื่อนๆครับดูความเข้มข้นนะครับ นี่ความเข้มข้นนะฮะนี่นะครับเออ
ขอดูนะคะ โอ้โห นี่ใส่แค่นิดเดียวเองเนาะ
เนี่ยนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆครับอ่าดูดูเนี่ยที่หยดอยู่ฮะที่หยดหยดเห็นอยู่นะฮะเพื่อนๆครับเห็นไหม
อืม
ความเข้มข้นเขาเข้มข้นเยอะมากนะครับ
เข้มข้นมากเลยค่ะ
อืมนะฮะ อืมนะฮะ เดี๋ยวจะใช้ อ่า แป๊บนึงนะ
นี่เราก็ไปหากบชายน้ำเราได้เลยทีนี้
เอา ใช่ใช่ใช่นะครับเดี๋ยวขอคนก่อน
เดี๋ยวเราจะไปชมกบชายน้ำกันนะคะที่ปลูกไว้ตอนนั้นเนาะว่าความคืบหน้าเขาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันตอนต่อไปค่ะ นี่นะคะวันนั้นนะคะที่เราปลูกกบชายน้ำนะคะ เราจะพาไปดูค่ะว่า เราต้องทำอะไรตอนต่อไปเนาะ โอ้โหพี่กบสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็มาถึงกบชายน้ำของเราแล้วเนาะ
ครับวันนี้ ให้อาหารพืชนะครับ กบชายน้ำ
อาหารพืชที่ผสมเมื่อกี้นี้นะคะเราก็
เนี่ยฮะ
มาดูกบชายน้ำ <laughs> โอ้โหโตเยอะมากเลยนะคะ
เนี่ย เอ่อพ่นให้เปียกๆนี้เลยครับ อืม
อันนี้ก็วิธีพ่นกบชายน้ำที่ผสมอาหารพืช
ต้นไม้อื่นก็พ่นได้นะ
เมื่อกี้นะ
อันนี้น้อยหนาก็พ่นได้ อืม อืมนะแตกใบอ่อนอืมดีมาก
ถ้าแตกใบอ่อนเราก็ต้องพ่นตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
พ่นอ่าพ่นตอนนี้เลยครับ
อ๋ออ๋อพ่นแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
ง่ายสบายนะคะ
อันนี้ น้อยหนา
เมื่อเมื่อกี้อาหารพืชของเราก็ ฉีดอะไรก็ได้หมดใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยครับเนี่ย
อ๋ออันนี้น้อยหนาก็ได้เนาะ
อืมพ่นได้เนี่ยมะพร้าวมะพร้าวเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยต้นไผ่
ต้นไผ่ก็พ่นได้
พ่นได้ อืม เราก็สามารถที่จะ อ่าอันนี้นะฮะ กบชายน้ำ
อันนี้กบชายน้ำนะคะที่เคยปลูกไว้นะคะ ตอนเดือนมิถุนายนนะคะ ทุกท่านก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ตอนที่ปลูกแรกๆเนาะ เดี๋ยวขอชมหน้าตาหน่อย โอ้โห นี่นะคะ กบชายน้ำบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นพันธุ์นี้เนาะ พี่กบก็ฉีดฮอร์โมนนะคะ ดูแลเขา โอ้โห กำลังโตเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ถ้าอยากทราบเกี่ยวกับอาหารพืชนะคะ ทุกท่านก็ไปติดตามช่องของพี่กบได้นะคะ ช่องสร้างโอกาสทีวีนะคะ เข้าไปดูได้เลย มีทุเรียนหลายสายพันธุ์อยู่ค่ะในคลิปนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเอามาถ่ายทอดสด ให้ชมเฉยๆนะคะว่ากบชายน้ำของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ โอ้โห ตอนนี้ปลูกไปสิบต้นนะคะ อันนี้คือความคืบหน้าเนาะ ความคืบหน้าว่ากบชายน้ำที่ปลูกไปเป็นอย่างไรเนาะ แล้วก็มีอาหารพืชด้วยมาให้เขานะคะนี่ อืม ยอดขึ้นแล้วนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลย ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววีก็ขอตัวนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับอาหารพืชหรือทุเรียนนะคะ เข้าไปติดตามช่อง สร้างโอกาสทีวีได้นะคะ ของพี่กบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กบชายน้ำ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ